เจ้า ต่อไปก็จะเป็นเมนูน้ำพริกอุ๊บนะจ๊ะ อันนี้จะครบเครื่องนะคะ อันนี้ที่สุดแล้วเนาะ ในอาหารของไทยใหญ่ อาหารที่จะขึ้นเหล่าไทยใหญ่ว่าอย่างนั้นนะ ภัตตาคารไทยใหญ่นี่ก็จะมีของดังๆนี่ก็จะต้องขาดมาได้นะเจ้า คือถ้าถ้าไปร้านอาหารไทยใหญ่ดังๆก็จะมีแกงฮังเลเป็นหลัก ฮังเลนี่มาเบอร์หนึ่งเลยนะเจ้า ไก่อุ๊บนะเจ้า อา อาลูปุ๊กผักกาดจ้อนะเจ้านั่นนะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ว่าพอมีงานทุกงานจะต้องได้กินแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีสุดท้ายก็คือน้ำพริกอ่องนะจ๊ะ น้ำพริกอ่องเฮานี่ก็คือว่าเนี่ยยังถามว่าถ้ามาต้องกินน้ำพริกอ่องมีการมีงาน น้ำพริกอ่องเนี่ยจะเป็นน้ำพริกที่ว่า ทำอะไรอย่างมันจะเป็นน้ำพริกมงคลเปิ้นบอกมันจะสำเร็จทุกอย่างอ่องนี่หมายถึงว่าสำเร็จทุกอย่างแล้วเฮาจะเป็นมงคลอาหารมงคลน้ำพริกอ่องนะจ๊ะ อันนี้ก็น้ำพริกอ่องเฮานี่ก็จะเป็น ถ้าอ่องจริงๆมันต้องใส่น้ำนะจ๊ะ น้ำจะมีน้ำนะจ๊ะตักราด แต่ของเฮานี้จะทำเป็นน้ำพริกอุ๊บ นะได้สองชื่อน้ำพริกอุ๊บน้ำพริกอ่องนะจ๊ะ น้ำพริกอุ๊บของเฮานี่ก็อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเฮาเลยนะคะ น้ำพริกอุ๊บเฮานี่จะเป็นแห้งๆเพื่อที่เฮาทำแล้วคือได้เก็บถนอมไว้กินเมินๆเอาใส่ตู้เย็นไว้กินเป็นสิบสิบวันก็ได้นะจ๊ะ มันจะมาบูดมาเน่าเพราะเราเคี่ยวได้ตีแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีหมูสับ มีถั่วเน่าแผ่น มีหัวหอม มีกระเทียม มีกะปินิดหน่อยนะจ๊ะ ขั้นตอนของเราก็จะมีมันจะมีมะเขือเทศกันน้อยๆนะ จะหั่นน้อยๆนะจ๊ะ เพื่อที่ว่ามะเขือเทศเนี่ยเคี่ยวจนว่ามะเขือเทศเนี่ยกลีบของเปลือกของมะเขือเทศเนี่ยจะออกเป็นเหมือนเราใช้กระดาษแล้วก็รีดเป็นเส้นนะเรียวๆอยู่ในหันจะเห็นว่า มะเขือเทศเขาหายไปไหนหมด มันจะออกสีแล้วจะเหลือแค่เปลือกนะจ๊ะ อันนี้ก็คือน้ำพริกอุ๊บของเรานี่แหละเจ้า เพราะว่าเราจะต้องเคี่ยวให้มันได้ตี้ ขั้นตอนที่ว่าเคล็ดลับในการทำยังไงให้น้ำพริกอุ๊บอร่อยนะจ๊ะ คือขั้นตอนของเราเนี่ยเราไม่ได้ตำโขลกรวมกันทั้งหมดน้ำพริกนี้ทุกอย่างไม่ได้โขลกรวมเลยนะจ๊ะ เราจะผัด หัวหอม หัวหอมแดงเนี่ยหั่นแล้วก็ให้มันออกกลิ่น มันจะฆ่า กลิ่นที่มันเหม็นเขียวเหม็นเหินนั่นน่ะมันจะฆ่าเชื้อมันแบบให้มันมีกลิ่นนะจ๊ะ คือเราจะผัดค่อนข้างจะหอมนิดๆละพอจะหอมเราก็จะเอาหมูลงไปผัดนะจ๊ะเอาหมูลงผัดแล้วมันจะนุ่มนะจ๊ะมันจะผัดหมูจนแห้งมันใจนะเจ้า พอหมูใกล้จะนุ่มๆแล้วก็เราก็จะใช้ หัวหอมกระเทียมกะปิที่เราโขลกไว้เอาลงไปผัดด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็ผัดให้มันได้ตีถ้าหัวหอมกระเทียมกะปินี่หอมมีรสหอมขึ้นมากลิ่นมันเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะเอามะเขือเทศลงไปใส่ นะจ๊ะพอหลังจากที่ใส่มะเขือเทศนี้แหละเจ้าเป็นไฮไลท์ในการผัดน้ำพริกอุ๊ปของเรานะจ๊ะเราจะทำให้มันนุ่มแล้วก็มะเขือมะเขือเทศนี้ก็จะลงไปคลุกแล้วจะออกน้ำจะออกรสชาตินะจ๊ะจะทำให้มะเขือเทศเนี่ยจะไปตีหมูตีเครื่องหมูนั้นอ่ะให้มันนุ่มหมดทุกอย่าง แล้วมะเขือเทศก็จะเริ่มแห้งพอเริ่มแห้งมันจะแตกแล้วนะจ๊ะ เป็นเป็นแผ่นๆที่เราหั่นลงไปมันก็จะเริ่มหายและคลายไปแล้วแล้วก็จะเหลือแต่ ปลีกหรือว่าเปลือกนอกของมะเขือเทศมันจะเป็นเกลียวเป็นเกลียวน้อยๆนะท่านจะเห็นว่ามะเขือเทศมันหายไปไหนหมดนะเจ้าคือเนื้อมันน้ำมันมันจะเละไปหมดแล้วมันจะเหลือแต่เปลือกนะเจ้าเปลือกอยู่ทั้งนอกแล้วมันจะออกเป็นเส้นๆพอเคี่ยวไปแหมน้อยเดียวนะมันก็จะแห้งแล้วนะเจ้าพอแห้งแล้วเราก็มาชิมดูรสว่าเออรสมันชิมแล้วมันกลมกล่อมได้ที่จะต้องเติมเปรี้ยวหรือเออจะเติมเค็มหรือว่าไม่เค็มเนาะพอมันได้ที่เราได้รสชาติแล้วเราก็หยุดนะจ๊ะหยุดแล้วเราจะสักพักเราก็จะเริ่มอ่อนไฟลงใช้ไฟอ่อนที่สุดแล้วถั่วเน่าที่เราป่นไว้น่ะนะเอามาใส่ทีหลังเจ้า พอเราคลุกถั่วเน่าใส่กันในน้ำพริกทีหลังแล้วก็ให้มันเข้ากันให้มันทั่วถึงแล้วก็น้ำมันมันจะเริ่มแตกมานิดๆนะจ๊ะพอเริ่มแตกมานิดๆเราก็ปิดไฟ ถือว่า เสร็จพิธีในการที่ทำน้ำพริกอุ๊บนะฮะจะได้น้ำพริกอุ๊บที่มีรสชาติอร่อยแล้วมันจะถามว่านี่อย่างมาตำถั่วเน่าใส่ไปเตย ตำถั่วเน่าไปพร้อมเดียวกันมันจะทำให้กลิ่นถั่วเน่าจะแรงนะเจ้าแล้วก็บางคนเปิ้ลไม่ชอบกินถั่วเน่ามันก็จะมาอร่อยแต่อันนี้ถ้าเขาใส่ทีหลังเนี่ยกลิ่นถั่วเน่ามันจะหายเลยนะเจ้าบางคนมากินยังบอกโหเลยว่าใส่ถั่วเน่านะเจ้าอันนี้มันก็จะเป็นแหมรสชาติหนึ่งแล้วก็ปรุงด้วย ถ้าของแก้มนี่มะแตงมะแตงดิบๆนะเจ้าเอามาแก้มอร่อยมากฟักทองนึ่งนะเจ้ายอดผักกาดจ้อนนึ่งแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมหั่นใส่หน้าสักหน่อยนะเจ้าก็จะได้รสชาติอร่อยอันนี้เป็นน้ำพริกอุ๊บนะเจ้าอันนี้อร่อยมากๆนะเจ้าใครได้มากินนี่ว่าติดใจทุกๆคนเลยนะเจ้าอันนี้น้ำพริกอุ๊บเขาก็เมนูทั้งห้าหกเมนูที่ ป้าแหลงอู้มานี่นะเจ้า ถือว่าเป็นเมนูเด็ดทั้งนั้นเลยนะเจ้า ยังมีแหมหลายหลายเมนู แล้วเป็นผักพื้นบ้านที่จะเอามาทำผักโก้ผักยำผักสะนาบยำขนุนหมู่นี้นะเจ้าของอร่อยอร่อยทั้งนั้น ยังมีแหมหลายรายการเอาไว้โอกาสหน้าเราได้เจอกัน แล้วป้าแหลงก็จะมาถ่ายทอดสูตรตรงนี้ ป้าแหลงยินดีที่จะพร้อม ถ้าคนไหนที่อยากได้จริงๆ แล้วเอาไปทำไปต่อยอดป้าแหลงยินดีที่จะฮื้อ เพราะว่าถ้าเอาไว้กับป้าแหลง ถ้าป้าแหลงตายไปแล้วก็คงไม่ได้กินแล้วเจ้ามามีแล้วของลำๆแบบนี้ อันนี้เราจะฮื้อสืบทอดสืบสานต่อไปเพื่อเป็นวิทยาทานนะเจ้า ถ้าป้าแหลงยังอยู่นี่พร้อมที่จะฮื้อมีแหมเยอะของกินหลายๆอย่าง ที่อยู่ในเมืองปายนี่ยังมีแหมนัก อย่างเช่นจิ้นลุง จิ้นลุงสามารถจะไปแปลได้เป็นจิ้นลุงอย่างพ่อง จิ้นลุงแห้ง จิ้นลุงน้ำ จิ้นลุงกะทินะเจ้าได้ทุกๆอย่างป้าแหลงทำได้ แต่ว่าได้เก็บเกี่ยวจากปู่ย่าตายายไว้หมด อาหารไทยใหญ่ได้มาทุกอย่างเลยเจ้าทำทำได้ แม้กระทั่งขนมก็ทำได้ ขนมไตๆทำได้หมดเลยนะเจ้า วันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงห้าเมนูเท่านี้ก่อนนะจ๊ะไว้โอกาสหน้าคงได้เจอกันแถมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีเจ้า